ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมกันครับ คือเกมนี้เลย ใครอยากดูแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ งั้นมาเล่นกันเลย ก่อน พวกเราต้องกดอันนี้ ดูนะ อันนี้ อันนี้กดออกมา มันจะกลายเป็นแบบนี้ แน่ มันต้องกดให้กระต่าย ห้ามกดกระรอกเด็ดขาด มันจะแพ้ ดาวตรงนี้มันจะหมดขึ้น เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ กระรอกกัน นี่ไง ไอ้นี้ดาวมันจะเหลือหนึ่งดาว นะ นี่ไง ต้องกดกระต่ายอย่างเดียว นี่ไงกระต่ายนี่กดแล้ว จะได้ดาวเพิ่มขึ้น นี่กระต่ายโผล่มาแล้ว เฮ้ย เห็นไหม ดาวมันจะเหลือ
ไปเปิดประตูให้มีหน่อยลูก
แป๊บนึงนะ เด็กมันยุ่ง เด็กมันยุ่งมากเลย แป๊บนึง นี่นะ เด็กมันมัวแต่ปิดประตู อ่ะ มาเล่นกันต่อ แม่ เห็นไหม กดกระต่ายแล้ว เอ้ย นี่กระต่ายโผล่มาแล้ว นี่ไงกระต่าย นี่ไง ได้ครบดาวแล้ว มันจะขึ้นลูกโป่ง บ๊ายบาย